คลิปนี้ตอบคำถามนะคะ หลายคนสอบถามมาว่าทำไมเวลาเราใช้น้ำบาดาลในการรดน้ำต้นไม้เนี่ยจะต้องสูบเข้ากับบ่อพักไปก่อน ตรงนี้ขอตอบอย่างนี้เลยนะคะ น้ำบาดาลนะคะเป็นน้ำใต้ดินที่เราสูบขึ้นมา ซึ่งน้ำใต้ดินเนี่ยบางครั้งเขาจะมีแร่ธาตุเชิงเดี่ยว เช่น สนิมหินปูนเกลือมากจนเกินไปนะคะ แล้วเวลาถ้าเราไปรดน้ำโดยตรงเนี่ยต้นไม้เขาก็จะไม่งามเท่าที่ควร นิยมที่จะสูบน้ำขึ้นบ่อพักไปก่อนเพื่อที่จะให้เกิดการระเหยหรือว่าการบำบัดตามธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชน้ำการเลี้ยงปลาก็สามารถปรับสภาพน้ำเพิ่มแร่ธาตุที่ต้นไม้ต้องการได้ค่ะในการพักน้ำบาดาลนี้นะคะ บางบ่ออาจจะไม่จำเป็นต้องพักสามารถดูดโดยตรงและไปรดต้นไม้ได้เลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพน้ำตรงนั้นเป็นแบบไหนลักษณะแร่ธาตุเป็นยังไงนะคะ ทางที่ดีลองนำน้ำบาดาลไปตรวจสภาพดูก่อน เพื่อต้นไม้ของเราจะได้แข็งแรงงดงามให้ผลผลิตดีๆค่ะ